สวัสดีจ้า วันนี้เรามาอยู่คลองระพีพัฒน์นะ ไม่ได้มานานเลยนะคลองระพีพัฒน์เดี๋ยวเราจะมาตกจ้าไม่รู้จะมี สิทธิ์ลุ้นได้อะไรบ้าง มาหาตกปลาเล็กไปฝากน้องแมวแล้วจ้าเผื่อฟุกได้ปลาใหญ่ ไม่ได้มาเกือบปีมั้งคลองระพีพัฒน์เดี๋ยววันนี้ลองมาตกปลาแล้วจ้าตรงนี้จะลงตรง ต้นงิ้ว ที่เคยมาตกนะเดี๋ยวเรา อันนี้มันเลยจากเขื่อนพระราม6มา สัก กี่กิโลจำไม่ได้ละแต่เดี๋ยว มาลุ้นตกปลากันดูจ้าวันนี้เราจะมา มีฝนหรือเปล่าเนี่ย ลุ้นกันจ้าลุ้นทั้งฝนทั้งปลา ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้วจ้า ตกปลากันจ้า ใช้เหยื่อของ จูเนียร์ไทยแลนด์เหมือนเดิมจ้าเดี๋ยวเราจะมาตกปลาที่คลองระพีพัฒน์ นี่หน้าหมายเรา จะประมาณนี้นะ นี่บรรยากาศหน้าไม้ไม่มีคนนะวันนี้เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้นะ ประมาณแต้มแรกมาแล้วจ้า นู่นกินนะ2 คัน 3 คัน กินแบบ กินหายกินหายกินเบาๆเดี๋ยวต้องเฝ้าเบ็ดแล้วจ้า ได้ละประมาณเนี่ย ดึงละ แต้มที่2 2 แต้ม หนูบอกว่าปลาแปบ อันนี้ปลาแปบคลองระพีพัฒน์นะ ตัวเล็กมากน้อยกว่าเขื่อนปากตังอู้ปลากินปลากิน ปลาทูจ้ะปลาทู
ปลาแปบก็ยังอยู่นะ
เนี่ย ปลาเล็กปลาน้อย นี่เหยื่อของยืนเยอะดักปลาซิวก็ได้นะจ๊ะ อุ้ยเยอะมากเลยนะวางแป๊บเดียวเนี่ยปลาซิวแก้ว ไหนอะ นี่ วางแค่5 นาทีนะ เอาปลาลากเบ็ด เดี๋ยว
เปลี่ยนหางก่อน
ช่วงนี้ปลาเล็กปลาน้อยเข้าดีเหลือเกิน อีกแต้มจ้าตัวนี้ไซส์สวยนะ3 นิ้วนะปลาสร้อย ปลากินดีมาก <laughs> ที่นี่ <laughs> ปั้นเหยื่อไม่ทันแล้ว <laughs> ลงเบ็ดยังไม่ครบสักทีเลย ตอนนี้ ดึงเงาดึงเงานะ ปลาเล็กปลาน้อยจ้ะ ปลาแปบที่นี่ตัวเล็กมากนะไม่เหมือนเขื่อนป่าสักเขื่อนป่าสักจะตัวใหญ่นะ นี่ปลาแปบ ตอนนี้มาตกทุ่นลอยปลาแปบทีละ2 ตัว ปลาแปบน้อยเขื่อนป่าสักตัว ใหญ่มากนะที่นี่ตัวนิดนึง ที่นี่ตัว2 นิ้ว3 นิ้วที่เขื่อนป่าสักอะ3-4 นิ้ว อีกแต้มจ้ากระมัง ไซส์สวยๆ แต้มจ้าปลาตะเพียนไซส์สวยๆ ได้เรื่อยๆนะ ปลาแปบตัวเล็กเราก็ได้เรื่อยๆนะ <laughs> ถ้าเป็นเขื่อนป่าสักนี่สนุกเลยนะตัวใหญ่ ที่นี่ตัวเล็กๆแค่นี้ ปลากระมังไซส์สวยๆเลยจ้า ได้เรื่อยๆนะปลาเล็กปลาน้อย ที่นี่คลองระพีพัฒน์มีแต่ปลาทูนะได้ปลาทูบ่อยด้วยนะ <laughs> โดยเฉพาะปลาแปบน้อย ได้ที2-3 ตัว เสร็จแล้วเราก็ไม่มีกระชังใส่นะเพราะว่ากระชังเราปลิวตกน้ำหายไปที่อ่างเก็บน้ำหมวกเหล็กตอนลมแรง <laughs> ใส่กระแปงมันก็กระโดดลงน้ำคืนปลาแปบ <laughs> อีกแต้มจ้า อีกแต้มจ้า 5 โมงเย็นแล้ว ตอนนี้เหมือนฝนจะตกเลยนะ ครึ้มดำมาเลย สงสัยเราต้องลี้ภัยแล้วจ้า เมฆดำมาเลย วันนี้เราปลาใหญ่ปลาสวงสวายขึ้นนะ แต่ว่ามัน ปลากายก็มีนะ เห็นขึ้นอยู่นะ แต่ว่าเขาไม่สนใจ แต่ว่าตกปลาแปบทุ่นลอยสนุกเลยนะ ตัวเล็กนิดเดียว ไม่เหมือนเขื่อนป่าสักนะ เขื่อนป่าสักตัวใหญ่มากเลยจ้ะ ที่นี่ตัวเล็ก แต่ว่าก็กินเบ็ดดีนะ ส่วนมากจะหลุด เพราะว่า มุมนี้มันชันมากนะ ส่วนมากลากปลามาปลาติดหญ้ากว่าจะยกขึ้น มันสูงจ้ะ เดี๋ยวเราจะได้ลี้ภัยกลับบ้านแน่ๆ เพราะว่าฝนจะตกแล้วจ้ะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะ สรุปผลปลา ปลาน้องแมว นี่ดูปลาแปบนะ ปลาแปบคลองระพีพัฒน์ เยอะมาก ประมาณสัก 30-40 ตัวนะเนี่ย แต่ว่าสู้ที่เขื่อนป่าสักไม่ได้นะ เขื่อนป่าสักตัวใหญ่ อันนี้ก็จะมีแต่ปลากระมังกับปลาสร้อย ได้ ปลาขยงมา1แต้ม ตัวนู้นจะลงน้ำ ก็วันนี้ก็โอเคนะ วัดไม่ติดอีกเยอะเลย หลุดเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้า 5 โมงเย็นฝนตั้งเขามืดมาแล้ว เดินทางกลับบ้านจ้า สวัสดีจ้า
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not a